นี่ก็เป็นตัวอย่างคือแบบที่เราเปรียบเทียบระหว่างพื้นที่ อันนี้คืออัตราตายของคนอายุน้อยกว่าสิบ หกสิบ ปีนะครับรายจังหวัด ว่าจังหวัดไหนที่มีอัตราตายอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีที่มากที่สุดนะครับ จังหวัดอันดับหนึ่งคือแพร่อันดับสองคือนครสวรรค์อ่าทีนี้ทำไมต้องเอาต่ำกว่า หกสิบ ปี เพราะว่าคุณหมอบอยเขาเชื่อว่ามันคือกลุ่มเป้าหมายที่เขาอยากจะไปแก้ เพราะว่าพออายุเกิน หกสิบ ปีแล้วเนี่ยทุกคนก็มีโอกาสตายมากอยู่แล้วถูกไหมไปตามเอาไปตามวัยนะ <laughs> ต้องทำใจเนาะแต่ว่าอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีไม่ควรตายไงเขามีความเชื่อว่าไม่ควรตายเนาะแต่มันก็มีคนตายเยอะ ที่การตายที่เยอะในกลุ่มอายุที่ไม่ถึงผู้สูงอายุเนี่ยก็น่าจะต้องให้ความสำคัญมันก็เห็นว่าจังหวัดที่เรียงลำดับมาแล้วนี่ก็จะเป็นทั้งภาคเหนือภาคกลางของเราก็มีนครสวรรค์อันดับสองเนาะจังหวัดอะไรอีกอืมโหนี่รอดนะไม่ติดยี่สิบอันดับ <laughs> ติดอยู่แค่นครสวรรค์อ่ะถ้าไปดูอย่างรายโรคบ้างอ่ะเบาหวาน อัตราตายเบาหวานเนี่ย top เนี่ยอยู่ที่ภาคอีสานนะสามจังหวัดนี้อยู่ภาคอีสานหมดเลยนะมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนแก่นเราอยู่ไหนเนี่ยไม่ติดเบาหวานอัตราตายจากเบาหวานไม่ติดอันดับใช่ไหมตรังของเรามันอยู่จังหวัดอะไรนะพัทลุงเอ่อขอนแก่นเชียงรายตราดอันนี้ยังไม่ติดติดไม่ยังไม่ติดนะเนาะอืมแต่ว่าภาคอีสานนี่มาหลายจังหวัดแล้วนะทั้งอีสานเหนือและอีสานอีสานกลางอีสานใต้แถวนี้นะส่วนส่วนใหญ่เป็นอีสานเหนือมากกว่าคือถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยจะเป็นอีสานเหนือเกาะกลุ่มกันที่อีสานเหนืออันนี้คือตัวอย่างของเวลาเราดู ranking เนี่ยมันก็เห็นจังหวัดว่ามันเรียงกันไงใช่ไหมพอมันทำเป็นแผนที่มันเห็นว่ามันมีคลัสเตอร์เป็นเกาะกลุ่มอยู่คืออย่างเช่นอันนี้คือผมระบายสีด้วยวิธีการที่ต่างกันนะทางด้านซ้ายเนี่ยอยู่ใน Thai Health Monitor นี่ระบายสีแบบแดงไปหาเขียวเขียวไปหาแดงอ่ะน้อยไปหามากคือเขียวไปหาแดงกลุ่มจังหวัดที่เป็นสีแดงก็จะมีอัตราตายมากเนาะแล้วก็เรียงแบบค่าต่อเนื่องเลยจากต่ำสุดไปหาสูงสุดก็จะกระจุกตัวอยู่ที่ภาคอีสานแต่นี่จะเรียกว่าตอนกลางหรือตอนบนอีสานเหนือหรืออีสานกลาง <laughs> มันกลางๆเนาะแต่ว่าเราแบ่งเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอีสานกลางให้เราแบ่งเท่าไหร่มันก็จะเป็นอีสานเหนือไปซะนะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการแบ่งเฉดสีแบบนึงคือในระบบ Health Outcome เราก็จะไล่สีจากสีอ่อนไปหาสีเข้มถ้าถามพวกเราเนี่ยพวกเราชอบไล่สีแบบไหนเผื่อมันผมจะไปออกแบบให้มันตรงใจว่าเอ๊ะสีมันควรจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยเขียวไปหาแดงหรือว่าอ่อนไปหาเข้มดี อ่อนไปเข้มดีกว่าเนาะ คือเขียวไปหาแดงมันรู้สึกเหมือนกับไอ้เขียวนี่มันดีเกินไปมันดีความเกินความจริงใช่ไหมโอเค <laughs> ก็โอเคก็อ่อนไปหาเข้มมันก็จะเห็นว่าสีอ่อนเนี่ยก็จะจะดูน้อยกว่าแต่มันไม่ได้ไม่ได้แปลว่าดีนะมันน้อยกว่าเฉย ประมาณนั้น ไตวายเรื้อรังล่ะ มีจังหวัดอะไรในนี้ติดบ้างอ่า อัตราไตไตวายเรื้อรังลอง มีขอนแก่นติดมานะฮะ นครสวรรค์ แต่ที่มันเด่นๆจะเป็นภาคเหนือกับภาคอีสานนะแต่นครสวรรค์นี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของภาค ของเขตสามอะเนาะอันดับหนึ่งของเขตสาม แล้วก็มีขอนแก่นติดมา หัวใจขาดเลือดภาคใต้รอดไหม อ่าพัทลุงติดมาแล้วนะ <laughs> คือคนมักจะชมว่าภาคใต้นะอายุยืนกว่าคนอื่นเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่มันก็มีบางโรคที่คุณก็ตายเยอะอยู่นะอืม อย่างเช่นอัตราตายหัวใจขาดเลือดปัตตานีเนี่ยนะเป็น top ของภาคใต้เลย แล้วก็มีพัทลุงอ่ะพัทลุง หัวใจขาดเลือดทำไมคนใต้ถึงเป็นเป็นเยอะแล้วตายเยอะ เออแต่เขาก็เป็นไอ้หลอดเลือดสมองไม่เยอะนะพวกนี้สองโรคนี้มันจะมีความต่างนิดหน่อย นะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่ล่ะ นครสวรรค์มาอีกแล้ว นครสวรรค์นี่เก็บหลายเรื่องอยู่เนาะ แล้วก็มี หมดแล้วนี่หว่า <laughs> มีนครสวรรค์ อ่าการฆ่าตัวตาย เชียงรายมาละเชียงรายอ่าฆ่าตัวตายมาละอืม จังหวัดอื่นมีอีกไหม แต่สระแก้วนี่ผมสงสัยนิดนึงนะสระแก้วเนี่ย มีปัญหาหลายเรื่องอยู่นะ ไม่ว่าจะเรื่องอุบัติเหตุเรื่องฆ่าตัวตายเรื่องอะไรหลายสารพัดเลยสระแก้ว ผู้ป่วยนอกจริงๆในระบบ Health Outcome เนี่ยนะมันจะมีผู้ป่วยนอกด้วยมีการตายด้วยใช่ไหมมีการป่วยผู้ป่วยก็จะมีผู้ป่วยนอกกับผู้ป่วยใน ผู้ป่วยนอกเนี่ย อันนี้เป็นเบาหวานนะ ทำไมมันถึงข้อมูลมันถึงไม่ตรงกันกับการตายนี่ก็ต้องไปวิเคราะห์นะปรากฏว่าอัตราผู้ป่วยนอกเบาหวานเนี่ยมันจะไปมากที่ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกอุตรดิตถ์แถวนี้ นครสวรรค์ก็ติดเข้ามาอยู่นะ แล้วอัตราผู้ป่วยในล่ะ คือเราคิดว่าคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยฆ่าตัวตายเพราะอะไรอ่ะ ซึมเศร้าหรือว่าเป็นอยู่ๆก็อยากฆ่าตัวตายขึ้นมากระทันหัน มันมีซึมเศร้าเป็นเป็นเป็นพื้นฐานไหม อ่าเดี๋ยวผมจะมีวิเคราะห์ที่มันเปรียบเทียบอยู่นะมันมี ไอ้เรื่องความซึมเศร้าเนี่ยมันมีเป็นเหมือนเป็น ปัจจัย ที่นำไปสู่การฆ่าตัวตายได้เหมือนกันแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยอัตราผู้ป่วยในซึมเศร้าเนี่ยจะไปสูงที่ภาคเหนือตอนบน แล้วก็มีภาคอีสานติดเข้ามาด้วยนะ แล้วนอกนอกเหนือจากเรื่องซึมเศร้าจะไปเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์คือการฆ่าตัวตายแล้วเนี่ย ซึมเศร้ากับแอลกอฮอล์สัมพันธ์กันไหมอืม อ้าวถ้ามันไม่สัมพันธ์กันสสสจะไปตั้งสโลแกนว่าจนเครียดกินเหล้าทำไมอะเนาะ <laughs> คือพอมันเครียดปุ๊บเอ้ยอันไหนมันเกิดก่อนนะเครียดเสร็จแล้วไปกินเหล้าหรือว่ากินเหล้าเสร็จแล้วเครียด อะเป็นพร้อมๆกัน <laughs> แต่ถ้าไปถามคนกินกินเหล้าเนี่ยเขามักจะ เหมือนดูเขาเพลิดเพลินนะระหว่างที่เขากินเขาจะเพลิดเพลินเนาะลืมเรื่องความทุกข์ทั้งหลายเนาะ แล้วก็แต่ก็ต้องกลับไปกินอีกนะ มันมีเคยมีคนคิดบอกว่านโยบายเวลาจะไปบอกแนะนำประชาชนบอกว่าให้กิน เหล้าวันเล็กน้อย วันละไม่เกินอะไรเดีย จะเรียกว่าเป๊กหรือจะอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้ดังดีวะ เนี่ยไม่เป็นไรได้นะ เอ่อ คือบอกว่าจะให้คนไทยเนี่ยกินกินเหล้าแค่วันละหนึ่งเอ่อหนึ่งเป๊กอ่าทีนี้ ผมผมเสนอไปเองกันนะบอกว่าทำไมเราไม่เสนอว่าให้กินเหล้าแค่คนไทยกินเหล้าแค่ไม่เกินวันละเท่าไหร่หรือว่าสัปดาห์ละละเท่าไหร่ คนที่ทำนโยบายเรื่องเราบอกว่าคนไทยไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เพราะว่าเวลากินแล้วมันจะมันจะติดอะติดลมนะ กินไปจนกระทั่งเมาเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถจะไปบอกว่าให้กินแค่นี้แล้วหยุดนะแต่ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติฝรั่งเนี่ยเขากินกินกินเพื่อความเพลิดเพลินมากินเสร็จแล้วก็ก็พอนะ แต่คนไทยกินแล้วไม่พอไงแต่ใจที่เหล้ายังไม่หมดขวดนะ ก็ก็แล้วแต่ตรงนี้ก็เป็นประเด็นว่า เรื่องแอลกอฮอล์กับเรื่องซึมเศร้าเนี่ยผมดูแล้วมีความสัมพันธ์กัน แล้วมันก็ไปสัมพันธ์กับเรื่องการฆ่าตัวตายด้วย นะครับอันนี้ก็ฝากคิดว่ามันจะเป็นโจทย์ที่เราต้องคิดต่อไปหรือไม่ อีกอันหนึ่งก็คือว่าในการเปรียบเทียบระหว่างพื้นที่ผมทำเครื่องมือตัวหนึ่งนะที่อยู่ในระบบที่เป็น slash mobile slash province เนี่ยนะ .php ซึ่งในโบรชัวร์มันจะมีตัวสแกนด้วย จะสแกนบนจอนี้ก็ได้นะ คิว อาร์ code สแกนเข้าไปปุ๊บมันจะเข้าไปสู่หน้าเว็บอันนี้ซึ่งมันจะฟิตกันกับโทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราก็สามารถให้มันไปตั้งค่าให้มันอยู่ในหน้า home ของเราได้เผื่อบางทีอยากเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็เข้ามาดูได้ไงเนาะ มันก็จะเป็นการเลือกข้อมูลคือเลือกจังหวัดก่อน คือเราตั้งเป้าไว้ที่จังหวัดของเราก่อนพอเลือกจังหวัดเสร็จปุ๊บ เราก็เลือกข้อมูลว่าจะเลือกข้อมูลอะไรมีข้อมูลให้เลือกสามอันคือข้อมูลตายผู้ป่วยในแล้วก็เรื่องพฤติกรรมบุหรี่สุรา คืออันนี้เป็นโปรเจกต์เหมือนกับ ทดลองนำร่องดูมันจะ work เปล่า พอเราเลือกจังหวัดปุ๊บใช่ไหมพอเลือกการตายปุ๊บมันก็จะทำการโชว์ข้อมูลขึ้นมาให้เราเลยว่า ในสิบสามสาเหตุการตายเนี่ยที่ผมทำมาเนี่ย แต่ละเรื่องเนี่ยเราอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ของประเทศ อย่างเช่นขอนแก่นเนี่ยจะเห็นว่าอันดับที่ขอนแก่นมีการตายมากสุดอันดับที่สิบสองคือจมน้ำตาย เซอร์ไพรส์ไหมจังหวัดขอนแก่นจมน้ำตายอันดับสิบสองของประเทศ เซอร์ไพรส์ไหม แปลกใจไหม มะเร็งตับท่อน้ำดีอันดับสิบแปด อ่ะอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะเพราะว่าอีสานเหนือนี่ก็มะเร็งตับท่อน้ำดีเยอะอยู่แล้วนะ อัตราตายโรคตับอันดับยี่สิบสาม ไตวายเรื้อรังยี่สิบ มันกลุ่มโรคของภาคอีสานเนี่ยซึ่งขอนแก่นเป็นตัวแทนหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยจะมีหนึ่งเบาหวานสองไตวายเรื้อรัง สามโรคตับสี่มะเร็งตับ ห้าจมน้ำตาย จมน้ำตายเนี่ยอีสานเหนือกับอีสานใต้ไหนจมน้ำตายมากกว่ากัน รู้ไหมไม่รู้เนาะ <laughs> ถามนี้จะไปรู้ได้ไง อีสานใต้นะอัตราจมน้ำตายมากกว่า อีสานเหนือถ้าดูจากแผนที่นะเดี๋ยวค่อยไปดูในระบบอีกทีแล้วกันนะ เพราะเรื่องจมน้ำตายเนี่ยภาคอีสานนี่ก็เยอะนะถามว่าทำไมมันไม่ไปจมน้ำตายกันที่ภาคใต้ล่ะที่มีทะเลล้อมรอบ <laughs> อ่าคนใต้เขาว่ายน้ำหรือคนใต้เขาไม่ลงไปว่ายน้ำตอนที่มันคลื่นแรง อ่ะสมมติว่าคลื่นมันแรงคุณก็ไม่ลงไปในน้ำก็ไม่ตายถูกไหม แต่คนอีสานเนี่ยน้ำสงบมากอยู่บนบึงอยู่ในบึงน้ำสงบนิ่ง <laughs> แต่ว่ามันคนการจมน้ำตายนี่ไม่ได้จมน้ำตายเฉพาะเด็กนะผู้สูงอายุก็จมน้ำตายด้วย ทำไมผู้สูงอายุไปจมน้ำตายได้ อ่า <laughs> ผมอะอยากได้คำตอบนี้มาตั้งแต่ เวิร์กช็อปก่อนๆแล้วไม่มีใครตอบให้ผมว่า <laughs> เพราะเมาเออ แล้วมันสัมพันธ์กันกับอีสานใต้นะเพราะว่าอีสานใต้นี่ก็ แอลกอฮอล์นี่ก็ไม่เบานะแล้วก็ แล้วก็จมน้ำตายด้วยแล้วก็เป็นกลุ่มคนวัยกลางคนขึ้นไป นะเขาก็ไม่ควรจะจมน้ำตายง่ายๆนะแต่ว่าทำอาชีพเหวี่ยงแหว่าอะไรอยู่แล้วเนี่ยมันก็น่าจะว่ายน้ำแข็งอยู่ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราต้องไปดูว่าจังหวัดเราเนี่ยมันติด ปัญหา top rank อยู่ที่เรื่องอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลผู้ป่วยในนะครับของจังหวัดขอนแก่นเหมือนกันก็จะเห็นว่าผู้ป่วยในก็จะมีคล้ายๆกันกับการตายจะมีเรื่องตับแข็งมีเรื่อง อ่ามีเรื่องพิษสุราโผล่ขึ้นมาแล้วของขอนแก่นนะโรคซึมเศร้า คือสองตัวนี้มันเหมือนจะไปด้วยกันเหมือนกันนะในแง่ของผู้ป่วย แต่มีหอบหืดด้วยนะมีไตมีเบาหวานพวกนี้เป็นเป็น ranking ซึ่งใช้ประกอบในการ มองปัญหาของเรานะครับ จะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแล้วแต่ข้อมูลมันก็ คือบางที ranking อันดับเนี่ย ต่างกัน สิบอันดับแต่ว่าตัวเลขมันจะต่างกันนิดเดียวก็ได้นะฮะแต่อันดับมันอาจจะต่างกันเยอะนะ ผมลองมาเปรียบเทียบดูว่าข้อมูลการตายจากหัวใจขาดเลือดกับข้อมูลผู้ป่วยในจากหัวใจขาดเลือดเนี่ยนะครับมันสัมพันธ์กันไหมไอ้ top rank เนี่ยจะเห็นว่า จังหวัดที่มันอยู่ใน top rank ของการตายเนี่ยหัวใจขาดเลือดเนี่ยมีอยู่ประมาณ หกจังหวัดนะที่เป็น top ที่เป็นอันเดียวกันกับที่เจอในผู้ป่วยในนะครับ เช่นชัยนาทอ่างทองของเราไม่มีใช่ป่ะเนี่ย นครสวรรค์ติดอยู่ในการตายแต่ไม่ติดอยู่ในผู้ป่วยในแต่ว่าส่วนส่วนหนึ่งอ่ะก็คือหก หกจังหวัดเนี่ยมันเป็นจังหวัดเดียวกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการป่วยกับการตายมักจะไปด้วยกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ไปด้วยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บางกรณีเนี่ยมันไปแต่การป่วยก่อนแต่การตายไม่ไปผมยกตัวอย่างเช่น โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยที่ภาคใต้เนี่ยถามว่าคนใต้เนี่ยสูบบุหรี่เยอะไหม ก็ปอดอุดกั้นเรื้อรังตายไม่เยอะนะแต่ว่าป่วยผู้ป่วยในเยอะ ว่ามันมันจะไปสะท้อนในเรื่องของผู้ป่วยก่อนแต่ว่าการตายมันยัง อาจจะทำให้อาจจะมีความเสี่ยงอื่นเข้ามากระตุ้นให้เกิดการเสียชีวิตน้อยกว่าภาคเหนือก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการฆ่าตัวตาย จะเห็นว่าจังหวัดกลุ่มจังหวัดที่ฆ่าตัวตายมากสุดเนี่ย คือจังหวัดในภาคเหนือถูกไหม อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วใช่ป่ะ เป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหม ภาคเหนือทั้งทั้งภาคนะ แล้วก็มีภาคใต้ติดมาด้วยถ้าดูตามอันดับที่เนี่ยจะมีภาคใต้ติดมาเหมือนกันนะ แล้วก็สระแก้วที่ผมบอกว่าสระแก้วนี่เป็นปัญหาหลายเรื่องนะ แล้วก็เรื่องของอัตราผู้ป่วยในซึมเศร้าเนี่ยมันก็จะไปลักษณะคล้ายๆกันคือภาคเหนือ แล้วก็มีภาคอีสานใต้ ซึ่ง เราก็คาดเดาว่าน่าจะสัมพันธ์กับไอ้เรื่องแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้เนาะทำให้เกิดซึมเศร้าด้วยนะ ก็น่ามีความเกี่ยวข้องกันบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะเห็นว่า สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยไม่ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถูกไหม เขาก็ไม่น่าจะต้องเครียดอะไรมากใช่ไหมการฆ่าตัวตายเขาจะน้อยแต่ว่า เขายังเครียดอยู่นะ คือมีการนอนโรงพยาบาลด้วย โรคซึมเศร้าอยู่ พอสมควรนะฮะไม่ถึงกับน้อยมากคือเราคิดว่ามันน่าจะน้อยมากกว่านี้นะแต่ว่าก็พอสมควรนะในการเกิดภาวะซึมเศร้านะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือว่า เวลาเราวิเคราะห์เรื่องข้อมูลอุบัติเหตุจราจรนะฮะ เราจะยึดตามสถานที่ตายหรือยึดตามสถานที่อยู่ตามที่อยู่หรือที่ตายหรือที่ตาย ในมุมมองพวกเราคิดว่าจะยึดตามสถานที่อะไร สถานที่ตาย อ่านี่คือข้อมูลที่ยึดตามสถานที่ตายนะฮะ ของข้อมูลจากการบูรณาการสามฐานเนี่ยกรมควบคุมโรคก็รวบรวมแล้วก็เผยแพร่แล้วก็เอามาวิเคราะห์นะ จะเห็นว่าถ้าเราเอา จำนวนตัวตั้งคือคนที่มาตายที่เรานะครับและหารด้วยประชากรของเราเองอะ จังหวัดที่มีอัตราตายนี่มากสุดคือจังหวัดระยอง รองมาคือชลบุรี นะฮะ ของเราไม่มีระยองเนาะของเรามีจังหวัดตราดตราดอยู่ไหนเนี่ยตราดอยู่นี่อ่า ตราดอยู่ประมาณยี่สิบอ่ะนะสิบกว่ายี่สิบ ถามว่าทำไมถึงอัตราตายอย่างเงี้ยมันถึงไปสูงที่ระยองกับชลบุรี ผมมีคำตอบแล้วแต่ว่า <laughs> พวกเรามีคำตอบไหม ท่องเที่ยวก็ส่วนหนึ่งนะแต่ผมว่าตัวที่มันเป็นสาเหตุหลักมากกว่าท่องเที่ยว คือคนมาทำงานโรงงานอุตสาหกรรม ที่มาจากจังหวัดในภาคอีสานเนี่ยคือผมไปวิเคราะห์มาแล้ว คนที่ตายที่จังหวัดระยองชลบุรีเนี่ยนะครับ ที่มาจากจังหวัดอื่นนะส่วนใหญ่มาจากภาคอีสาน ซึ่งคนภาคอีสานเนี่ยคงไม่มาท่องเที่ยวอะไรตรงนี้เนาะน่าจะมาทำงานที่โรงงานมากกว่าแต่พอทำงานโรงงานปุ๊บพอก็เสียชีวิตที่นี่ก็ก็นับเป็น ตายที่ระยองชลบุรี อาจจะเมาหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกทุกทุกคนที่ตายเนี่ย เออมันทั้งหลายหลายแหล่งเนาะกินเหล้าด้วยกินเหล้าด้วยแล้วก็ขับเร็วแล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อก แต่ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ตามสถานที่อยู่ที่อยู่ของผู้ตายจะเห็นว่าอ้าวทำไมชลบุรี กับระยองถึงน้อยลงไปตันตาเห็นเลยนะ ระยองลงหล่นลงมาเลยนะถ้าเวลาเราคิดเฉพาะคนระยองนะ คนระยองไปตายที่อื่นด้วยก็ได้หรือว่าตายในระยองก็ได้ แต่นับเฉพาะคนระยองเนี่ยจะเห็นว่าตาตายของระยองเนี่ยลดลงมาเลย ชลบุรีไม่ติดอันดับเลยแต่ตราดกระเด้งขึ้นไปอยู่อันดับอันดับสี่ เวลานับเฉพาะคนตราดเนี่ยเด้งขึ้นไปอยู่อันดับสี่แต่เวลานับว่า ตายที่ตราดเนี่ยอยู่อันดับยี่สิบอ่ะสมมติงี้ มันก็มีความต่างกันไหมข้อมูลสองชุดนี้ ถามว่าเราจะใช้ข้อมูลชุดไหน อ่า ก็แล้วแต่ต้องใช้ทั้งสองชุดนะในการที่ไปประเมินดูแต่ผมมองว่า ถ้ามอง ในจังหวัดที่มันมีการอพยพเข้ามาน้อยอ่ะดูจากสถานที่ที่อยู่ของผู้ผู้ตายจะดีกว่า เนาะ แต่จังหวัดที่มีการอพยพเข้ามาเยอะเนี่ยเราต้องแยกเป็นสองส่วนคือการตายนั้นเกิดขึ้นจากคนที่มาจากนอกถิ่น แต่ว่าถึงแม้ว่าคนตายนั้นมาจากนอกถิ่นเนี่ยแต่ว่ามันมีการตายเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องไปป้องกันสาเหตุการตายในจังหวัดของเราให้ได้ด้วยนะครับ อาจจะเกิดจากไม่ได้เกิดจากการเมาก็ได้อาจจะเกิดจากถนนไม่ดีก็ได้ หรือดีเกินไปอ่าผมยกตัวอย่างถนนดีเกินไปนะ สุพรรณบุรีขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีถนนดีเกินไปมากที่สุดใช่ไหมดีเกินไปหรือว่าดีดีดีแล้ว แต่อัตราตายสูงอยู่นะ สุพรรณบุรีเนี่ยอยู่ประมาณอันดับอันดับสิบได้นะ แสดงว่าถนนดีก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัย ถ้าการออกแบบต่างๆหรือว่าการป้องกันต่างๆไม่ดีพอ เราเคยขับรถบนถนนเส้นที่มันแบบตรงยาวเลยไหมเคยไหม ปัญหาที่เราเจอกับการขับรถบนถนนเส้นที่ตรงยาวมีกี่อย่าง ง่วงเอออันที่สอง ขับเร็ว เพราะมันโล่ง <laughs> มันยาว เพราะฉะนั้นการป้องกันให้การขับเร็วเนี่ยมันถูกชะลอลงคุณก็ต้องมีตัวยึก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 ให้มันเด้งเด้งเด้งหน่อยหนึ่งอะเนาะ ใช่ไหมให้มันชะลอความเร็วบังคับให้มันชะลอความเร็ว ส่วนง่วงนี่ไม่รู้แก้ไงนะ แก้ไงได้ง่วงเนี่ย นอนก่อนขับ <laughs> ไอ้เส้นที่ผมขับแล้วชอบง่วงเลยนะเส้นที่มัน จากนครสวรรค์ตรงไปพิษณุโลกอ่ะมันจังหวัดพิจิตรอะไรพวกนี้มันตรงยาวน่าง่วงมาก เพราะผมคิดว่าตรงการป้องกันนี้ก็ สำคัญอ่าถ้าเกิดเราอยู่ในจังหวัดที่มีความเสี่ยงก็น่าจะต้องไปคิดวิธีการ